บ่องสะโหนดเบียง พื้นที่ชุมนุมผี เรื่องเล่าสยองขวัญจากพันทิป ดอทคอม เรื่องนี้ผมเจอมากับตัวเอง ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวป่าอยู่แล้ว ชอบเดินป่าเที่ยวน้ำตก สถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนไป มักจะซ่อนอยู่ตามหุบเขาที่เข้าถึงยาก ทำให้ได้บรรยากาศและสถานที่สวยงามณวันออกเดินทางทริปนี้ก็เหมือนทริปก่อนๆของผมครับ จุดหมายปลายทางที่น้ำตกแห่งหนึ่งในอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ผมนัดกับเพื่อนอีกห้าคนที่ตัวเมืองกาญจนบุรี การ พลอย ฝุ่น จอร์จ และน้ำ ทั้งหมดเป็นนามสมมุตินะครับ ขับรถยนต์ไปกันถึงต้นทางพวกเราฝากรถไว้ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตัวอำเภอ จากนั้นก็จัดซื้อหาเสบียงแล้วผมก็เลยไปหาผู้ใหญ่บ้าน ให้หาคนนำทางให้หน่อย
ที่ที่ผมจะไปเนี่ย พอจะมีคนนำทางให้พวกผมได้ไหมครับ
เขาตอบกลับมาว่า
ไอ้หนู เอ็งจะไปจริงเหรอ แน่ใจแล้วนะ
ผมก็แปลกใจแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย เราอุตส่าห์มาถึงนี่เสียเวลาเสียเงิน แกเลยบอกว่าให้ไปหาพรานไพร พวกผมเลยออกตามหาพรานจนเจอตัวแล้วก็บอกจุดหมายที่จะไป สิ่งแรกที่เขาถามเลยก็คือ
พวกเอ็งมีเหล้าเบียร์ของมึนเมาติดมาด้วยมะ
พวกผมเลยบอกว่า
มีครับ
พรานเลยบอกกลับมาว่า
ข้าจะส่งเอ็งแค่ปากทางข้างในนั้นข้าไม่อยากเข้าไป
พวกผมเลยปรึกษากันขอให้พรานวาดแผนที่คร่าวๆให้หน่อย ซึ่งระยะทางจากปากทางเข้าถึงตัวน้ำตกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร หลังจากนั้นพรานก็ไปส่งพวกผมที่ปากทาง เวลานั้นประมาณสิบโมงกว่าๆ ก็เหมือนกับสถานที่อื่นๆที่ผมเคยไปแหละครับ เป็นสภาพป่าที่ค่อนข้างรก มีต้นไม้สูงปกคลุม ไอ้การเพื่อนผมหันไปเห็นศาลมันก็เอ่ยออกมาว่า
เฮ้ย พวกเอาของเซ่นเจ้าที่หน่อยไหม จะเข้าที่เข้าทางเขาอะ
ไอ้จอร์จเลยพูดออกมาว่า
ไม่ต้องหรอกเสียเวลาว่ะ นี่จะเที่ยงละ เดี๋ยวถึงจะมืดซะก่อน
ผมเลยไม่อะไรมาก มุ่งหน้าเดินทางเพื่อเข้าไปยังตัวน้ำตก บรรยากาศภายในป่าก็ชื้นๆ เพราะมีต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมแทบไม่เห็นแสงแดดส่องลงพื้นดินเลย พวกผมหยุดเติมพลัง เวลาประมาณสี่โมงเย็น และแล้วก็ถึงน้ำตกครับ มันสวยมาก สวยจนพวกผมหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง สวยเกินคำบรรยายจริงๆ ก็เลยกะว่าตั้งแคมป์ข้างๆน้ำตกก็แล้วกันพวกผู้หญิงก็ถ่ายรูปเล่นน้ำจัดเตรียมอาหารที่พัก ผมจอร์จและการก็นั่งจิบเบียร์เล่นกีตาร์กันเพลินๆกับบรรยากาศที่สุดจะบรรยาย เวลาประมาณสองทุ่ม พวกผมก็ก่อกองไฟนั่งล้อมวง ตามประสาวัยรุ่นนะครับ พักหนึ่งพลอยก็ปวดฉี่ มันก็เลยบอกให้ฝุ่นไปเป็นเพื่อนสักพักก็กลับมากัน ฝุ่นก็ดูปกติ ร้องเพลงสังสรรค์ แต่แปลกที่พลอย หลังจากที่มันกลับมามันก็นั่งเงียบไม่พูดไม่จา สั่น น้ำตาคลอ ทั้งที่ปกติมันร่าเริงที่สุดในแก๊ง ผมก็เลยถามมันว่า
พลอยเป็นอะไร
มันก็ไม่ตอบ เอาแต่นั่งก้มหน้าก้มตา พวกผมหยุดร้องรำทำเพลงแล้วหันมาทางพลอย ทั้งสะกิด ถาม เขย่า มันก็ไม่หือไม่อือ พวกผมก็จนปัญญา จนผมรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้ว ผมจึงยกมือไหว้พระที่ผมห้อย แล้วนำไปคล้องคอมัน จากนั้นมันก็หลับไปเลย งงสิครับ นั่งมองหน้ากันเอ๋อเลย พวกเราก็เลยพามันเข้าไปนอน สงสัยเพราะมันน่าจะไข้ขึ้น จากนั้นพวกเราก็ออกมานั่งสังสรรค์กันต่อ ดึกขึ้น ดึกขึ้น เวลาประมาณห้าทุ่มแล้ว พวกผมจะเข้านอนกันหมด ไอ้จอร์จหันไปทางที่เราเดินเท้าเข้ามา เห็นผู้หญิงวัยกลางคนอุ้มลูกเดินออกมาจากเงามืดของป่า มันก็เลยตะโกนถามว่า
น้าครับน้าจะไปไหนครับ
พวกผมก็หันไปมองกันหมด แกก็ตอบว่า ลูนะ มาซาบา จะพาไปหาหมอที่หมู่บ้าน ประมาณว่า ลูกน้าไม่สบาย จะพาไปหาหมอที่หมู่บ้าน ผมเอะใจ นี่ห้าทุ่มแล้วนะ เขาเดินออกมาทั้งๆที่ทางมันมืดขนาดนั้นได้ยังไง น้ำมันก็หันมาบอกผมว่า
เออน่ะ คนพื้นที่เข้าออกประจำไม่ต้องไปยิ้มอะไรเขาหรอก
จากนั้นนะเขาก็เดินหายไปในเงามืดที่ทางออกไปยังหมู่บ้าน พวกผมก็เก็บข้าวของเข้านอนประมาณเที่ยงคืน พวกเรานอนเต็นท์เดียวกันหมดเลยครับ นอนไปยังไม่ทันจะหลับดี ผมก็ได้ยินเสียงข้างนอกเต็นท์เหมือนมีคนเดินย่ำบนใบไม้ข้างนอก ผมจึงหันไปสะกิดฝุ่น
ได้ยินป่ะ
มันตบหน้าผมแรงมากครับ แล้วมันก็บอกว่า
เงียบปากเลย หลับๆไปซะ ได้ยินอะไรห้ามทัก ห้ามพูด
ไอ้เราก็โมโหครับ
อ้าว ก็เราได้ยินจะให้ทำยังไงล่ะ
สักพักเสียงก็เงียบไป แต่มันไม่จบแค่นั้นสิครับ ประมาณตีหนึ่งผมได้ยินเสียงนกหวีดแว่วแว่วมาตามลม ตามด้วยเสียงเหมือนกับฝีเท้าหลายๆเท้าย่ำอยู่กับที่ ผมก็ข่มตาหลับแล้ว กลัวก็กลัว สักพัก มีอะไรก็ไม่รู้มาเขย่าเต็นท์ ผมทนไม่ไหวจึงหันไปทางฝุ่นอีกแล้ว ถามมันว่า
ได้ยินเหมือนที่กูได้ยินไหม
คราวนี้มันสั่นเลยครับ เหงื่อออกไปหมดแล้วก็บอกว่า
กูได้ยินทุกอย่าง กูก็ยังหลับไม่ลง
ทีนี้ก็ตื่นกันหมดเลยครับ ยกเว้นพลอย เรานั่งล้อมวงในเต็นท์ปรึกษากันว่าจะเอายังไงดี เสียงก็ยังคงดังแว่วๆในหูทุกคนตลอด ทีนี้ก็หลอนกันเลยครับ เสียงผู้ชายวัยกลางคนดังมาจากนอกเต็นท์ว่า
พวกไม่รอดกันหมดหรอก ต้องมีใครสักคนต้องตาย ทำอะไรไว้ พวกสักคนต้องตาย ต้องมีคนตาย ตาย
หลอนเลยครับ พวกเรากลัวสุดชีวิต มือไม้สั่นไปหมด ทำอะไรไม่ถูก ฝุ่นกับน้ำเอาแต่นั่งร้องไห้เพราะกลัวมาก ผม ไอ้จอร์จและไอ้การ ก็ได้แต่สวดมนต์ครับ เท่าที่ชีวิตเคยรู้จักทุกบททุกตอนที่เคยเข้าค่ายธรรมะ ใครมีพระมีองค์ก็ควักออกมากันพนมมือไหว้กันหมดจนเหมือนทุกอย่างค่อยๆเงียบสงัดขึ้น มีเพียงเสียงน้ำตกรอบข้าง จากนั้นผมก็ภาพตัดครับ หลับไปเลย จำเหตุการณ์ได้เพียงแค่นั้น ตอนเช้าเจ็ดโมง ฟ้าเริ่มสว่างไอ้การเข้ามาปลุกผม ผมล้างหน้าล้างตา แล้วก็เรียกกันมานั่งล้อมวงคุยเรื่องเมื่อคืน เริ่มที่พลอยครับ มันตื่นคนแรก มันเล่าว่า
กูจำได้แค่ กูปวดฉี่ เลยชวนอีฝุ่นไป ตอนที่กำลังทำธุระก็มองไปเหนือน้ำตกด้านบน กูเห็นวัยรุ่นน่าจะเป็นชาวบ้านแต่งตัวเหมือนกะเหรี่ยง มันจ้องตากู กูก็เลยจ้องตามัน ตามันแดงเถือกเหมือนสีเลือด มันยื่นมือมาลูบหน้ากู แล้วกูก็หลับไปเลย
พวกผมงงเลยสิครับ งงมาก งงจนทำอะไรไม่ถูก หลังจากอึ้งกันอยู่พักใหญ่ๆ พวกเราตัดสินใจอาบน้ำทำธุระ เก็บข้าวของเดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน ถึงปากทางประมาณบ่ายโมงกว่าๆ พวกผมจึงรีบนำข้าวของที่ยังคงพอมีเหลือบ้าง ที่ยังไม่ทันได้ใช้ได้กิน มาเซ่นไหว้ศาลตรงปากทาง กราบไหว้ขอขมาในสิ่งที่ได้กระทำผิดไป ขณะเดินเข้าหมู่บ้าน ฝุ่นมันก็บ่นว่าปวดหัว หายใจไม่ค่อยสะดวก เหมือนจะเป็นไข้ เลยพากันไปที่อนามัยของหมู่บ้านเพื่อที่จะขอยากินแก้ขัด ผมอาสาเข้าไปขอยาภายในอนามัย ขณะกำลังนั่งรอยาอยู่นั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งมาถามพี่คนที่ผมขอยาว่า
ศพแม่ลูกที่ตายเมื่อวาน ฝากรถไปเลยไหมพี่
ผมใจหายวูบเลยครับ จึงขอพี่พยาบาลเขาดูแค่ใบหน้าศพ เขาก็ถามว่าน้องเป็นญาติหรือเปล่า ผมบอกว่าไม่ได้เป็นครับ แต่ผมก็เลยเล่าเรื่องเมื่อคืนให้เธอฟัง เธอจึงให้ผมดูแค่ใบหน้าของศพ พอเปิดมาผมทรุดเลยครับ ตกตะลึงพูดอะไรไม่ออก พี่เขาเลยตามเพื่อนๆของผมที่รออยู่ด้านหน้ามาดูผม เพื่อนทั้งหมดตะลึงกับใบหน้าศพนั้นมากครับ อาการเดียวกันหมด เพราะมันคือคนคนเดียวกันกับที่พวกผมเจอเมื่อคืนครับ ใบหน้าเหมือนกันเป๊ะ คือคนคนเดียวกันเลย พลอยเลยพยุงพวกผมออกไปข้างนอก แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ปุ่นจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พวกผมตัดสินใจกลับกันโดยด่วนที่สุด ขณะพวกเรากำลังไปเอารถ ก็มีลุงแก่ๆเดินถอดเสื้อ ยันเต็มตัว เดินเข้ามาหาพวกผมแล้วถามว่า
พวกเอ็งคนกรุงเหรอ เข้าไปบ่องสโหนดเบียงมาสิ
พวกผมก็งงว่าแกพูดถึงอะไร แกจึงชวนไปนั่งพักกินน้ำกินท่าที่บ้านแก แล้วแกก็เล่าเรื่องให้ฟังว่า
สมัยก่อนน่ะนะมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ลึกไปในป่าที่พวกเอ็งเข้าไปนั่นแหละ ชื่อหมู่บ้านโละทึง คนในหมู่บ้านพากันล้มตายเพราะสารตะกั่วในลำธารที่เขาดื่มกิน จนตายกันยกหมู่บ้าน ชาวบ้านแถวนั้นเลยเรียกว่า บ่องสะโหนดเบียง ภาษากะเหรี่ยง มันแปลว่าพื้นที่ชุมนุมผี จนทำให้ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปหาของป่าทางนั้น แม้แต่นายพราน มันยังไม่กล้าเข้าไปเลย โอ้ย มันมีเรื่องเล่าขานมากมายสมัยพ่อของลุงเล่าให้ฟังว่า พื้นที่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นค่ายทหารเถื่อนยิงกับพม่า ยิงกันแรมเดือนจนพากันล้มตายมากมายก่ายกอง
พวกผมตะลึงเลยครับ จากนั้นก็ลาลุง ลาผู้ใหญ่บ้านกลับกรุงเทพ นัดกันทำบุญยกใหญ่ เรียกว่าเดินสายเลยก็ได้ครับ สิ่งที่ผมบอกก็คือเวลาไปเที่ยวสถานที่ที่มันต่างบ้านต่างเมือง เที่ยวเขาเที่ยวดอยหรือที่เราไม่คุ้นเคย เตรียมของเซ่นไหว้เจ้าที่สักนิดเถอะครับ มันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเลย เจอศาลเจ้าศาลอะไรก็ตาม ว่ากล่าวขอขมาสักหน่อยก็ไม่เสียหาย เรื่องเหล้าเบียร์สิ่งของเมา ก่อนกินก็เปิดเซ่นเจ้าที่ก่อนสักสองสามฝา แล้วค่อยลามากินก็ได้ครับ สิ่งเหนือธรรมชาติมันมีมากมาย สิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ควรเคารพบูชา อย่าไปเห็นเป็นเรื่องเสียเวลาเลยครับ